ออกมากันตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
ครับผม
ออกมาตั้งแต่วันไหนครับ
วันไหนครับ
เมื่อวานครับ
ออกมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนแวะที่ไหนกันบ้าง หรือว่ายาวเลย
ที่สระบุรี
อ๋อสระบุรี โอเค ไปฮะนี่กลุ่มรังสิตนะครับ อันนี้พี่มอครับ
สวัสดีครับเจ
สวัสดีครับพี่
โอ้ใจคอไม่คุยกันเลยนะตั้งแต่
ไปครับเรามาดูตรงนี้เหรอเดี๋ยวแวงนี้ครับตรงนี้มีอะไรกินบ้างครับนี่ อ๋อตรงนี้ของกินเยอะ
สักหน่อย
เยอะแยะเลยครับ
จากไหนครับนี่อันนี้
เชียงใหม่ครับ
อ๋อนี่เชียงใหม่นะครับ เมื่อคืนค้างไหนกัน
ไม่ค้างครับ
ยิงยาวเลย
นอนปั๊มอย่างเดียว
อ๋อนอนปั๊ม
ครับ
พี่ครับจะเพิ่งผ่านครับพี่
กลุ่มอะไรครับอันนี้
เอาเต็มหน้าเลยพี่
ตายจ้า
ซูมครับซูมอันนี้กลุ่มอะไรครับผม
ครับ
ชุมแพวันนี้ชุมแพนะครับมาไกลโอ้ผมกินน้ำเปล่ากับโค้ก
โอ้ได้ครับ อันนี้ ทำไมพี่เดินเซพี่
ผสมโค้กจะ
ไม่กินเหล้านะผมไม่กินเหล้าไม่กินเหล้า
โอ้ยพี่ก็เหงียนหน่อย
เอาผมรู้ไปเลย
ใช่ใช่
นี่นึงนะพี่ฝาหนึ่งเนาะ
ไม่เอาไม่เอาเหล้าไม่เอาโค้กโอเคเลย
ไปบวชนะพี่นะ จบคลิปนี้พี่ไปบวชเลยนะ
ขอบคุณมากครับผม
ชุมแพนะครับ
เอ้านี่มีลูกมันด้วยเหรอเนี่ย
ลูกผมครับ
โอ้
ร้าน
หลาน นี่หลานอันนี้รถสวยๆนะนี่
เสื้อแดงนี้อาจจะมี
อ่านมีกระเทย มาดูทางนี้ต่อครับเนี่ย
อะไรนะ
อันนี้มาจากไหนกันครับ กลุ่มนี้
ครับผมอ่อนนุชครับอ่อนนุช
อ่อนนุชครับ อันนี้อ่อนนุชนะครับนี่
สลิปครับ
อันนั้นอ่อนนุชหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับพี่
เดี๋ยวแวะทางนี้หน่อยอันนี้จากไหนครับผม
อุดรครับ
อันนี้อุดรนะครับมาอุดรมากี่คันครับวันนี้
มาเยอะเกือบ20ครับกำลังจะตาม
อ๋อกำลังจะตามมา อันนี้เอามาฝากไว้ก่อน3คัน อ๋อ อันนี้แจ้งวัฒนะ เอ้านึกว่าอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อย่าทะเลาะกันนะ อยู่ใกล้กันเนี่ย อย่าแย่งกันกิน ไปครับเราไปต่อ นี่ครับฝรั่งนะครับ มาจากสุราษฎร์นะครับ บรรยากาศครับวันนี้ฝนมันพรำ นี่ฮะ นี่นะครับเป็นหรอ ไปเราเดินกันต่ออีกรอบหนึ่ง มีรถสวยนะครับแต่คนหายหมดแล้วเพราะว่าฝนมันพรำๆ PX นะครับอันนี้ PX โอ้ PX เยอะเลยนั่นตัวใหม่ครับ วันนี้สระบุรีนะครับเนี่ย มาดูมีสระบุรีแม่ง แอบแซงเพราะแรงน้องกูขี่แรม จอม PX 177 I love PX โอ้เยอะนะครับอันนี้ สระบุรีครับมีตั้งป้ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูงี้ดีกว่า จากไหนครับนี่กลุ่มนี้
มาจากโคราชครับพี่
อันนี้โคราชครับ
ใช่โคราชมาสองคันเนี่ย
โอ้ยนี่วีรบุรุษ
โคราชมากี่คันครับวันนี้
เนปาล ยินดีที่รู้จักครับสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมาก
ครับสวัสดีครับ
ไปคอมเมนต์ไหมนะผมอยู่นี่นะ
เยี่ยมมาก
ครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเข้าจีนได้ยังครับ
จีนได้เข้าจีนผมเข้าที่คุนหมิง
ไปมาแล้วใช่ไหมครับ
ไปมาแล้ว
คันนั้นเลยใช่ไหมคันนั้นเลยใช่ไหม
อ๋อ
คันนั้นเลยครับ
คันดำๆแล้วป่ะ
คันที่จอดอยู่คันเดียวในเต็นท์ไอ้ปตทครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อโอ้ยอ๋อมี display
ตอนแรกผมเห็นมันไปสองคันไม่เหรอไล่สองคันนั้นไปไว้ไหนแล้วครับ
สองคันนั้นผมเอาไปทิ้งไว้ที่เนปาล
เหรอ
ว่าเข้าจีนไม่ได้ก็เลยต้องบินจาก ไอ้เนปาลนะไปลงเวียดนามแล้วก็ไปซื้อคันนั้นอีกคันหนึ่ง
ตามเลยนี่ติดตามคนนี้เลย
อ๋อครับ
ติดตามมากเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับเดี๋ยว
ครับผมไอ
ได้
แวะไปดูฮะ
ดอลเลยเนี่ยไอดอลของคนหลายๆคนเลย
ได้ยังไงเดี๋ยวคุยกันในเว็บอีกยาวนาน
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวถ้ารวยเดี๋ยวจะไปทริปสองอีก
อ๋อ
อิตาลีเลย
ก็ซ่อมสี
เออกินเบียร์
อาจจะไปยาวกว่านั้น
หมื่นกว่า
ฮะ
อ๋อ
ถ้ารวย
ซ่อมสีอะไรซ่อมดูแล้วหมื่นกว่ากันชนหน้ากูก็รู้ว่า6,000แล้วอ่ะ
ถ้ารอบสองคิดว่าไปยาวกว่านั้นนะ
ผมว่ารวยไม่เท่าไหร่ต้องใจเลยนะ
ก็ไม่ได้ซ่อมอะไร
ไกลด้วย
โอ้ยุโรปเลยอะฮะ
ก็กันชน
ก็คงขึ้นยุโรปเลย
สีถลอกบานเลย
ฮะ
แต่คงอีกหลายปีอ่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้นี่เก็บตังค์มาก็ หมดละ
ลงหมด